ท่านอธิบดีครับ ตอนนี้เนี่ยใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วนะฮะ หลายคนก็เริ่มที่จะออกเดินทางกันแล้ว ในส่วนของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเนี่ย ปีนี้เป็นห่วงด้านไหนมากที่สุดเลยครับ
มาตรการแรกเนี่ยเป็นเรื่องการจัดการนะครับมาตรการด้านการบริหารจัดการเนี่ย
ครับ
ก็ที่เรียนแล้วโดยเราให้ทุกพื้นที่นะครับใช้แนวทางการบริหารจัดการเชิงพื้นที่นะครับ
ครับ
ให้จังหวัด ทุกอำเภอนะครับและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย จะตั้งศูนย์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับนะแล้วก็
อืม
วางแนวทางในการ ปฏิบัติของแต่ละพื้นที่เนื่องจากว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยสภาพปัญหาบริบทเนี่ยจะแตกต่างกันจังหวัดบางจังหวัดเนี่ย
อ๋อ ครับ
จะเน้นหนักในช่วง ขาออกจากกรุงเทพนะเช่นอย่างนครสวรรค์นครราชสีมาเนี่ยจะเป็นช่วงที่พระนครศรีอยุธยาเนี่ยที่ช่วงรถจะออกนะครับเขาก็จะเน้นหนักช่วงวันขาออก
อืม ครับ
กลับนะในบางพื้นที่เนี่ยเป็นจุดหมายปลายทางนักท่องเที่ยวเชียงเชียงใหม่ ก็ต้องวางให้สอดคล้องกับเส้นทางที่
อืม
จะมีคนใช้รถใช้ถนนในพื้นที่ของตัวเองนะครับลักษณะด้วย
ครับ
และมาตรการที่สองเนี่ยนะเป็นเรื่องสำคัญเนี่ยก็คือ
ครับ
ถ้าเรียกง่ายๆก็คือลดปัจจัยเสี่ยงด้านถนนและสภาพแวดล้อมก็คือ
อืม
เส้นทางคมนาคมเนี่ยทั้งทั้งไล่ตั้งแต่เส้นทางสายหลักนะครับไปจนถึงเส้นทางสายรองในระดับ หมู่บ้านหรือองค์กรของท้องถิ่นครับ
ครับ
เราก็ให้มีการสำรวจตรวจสอบ กายภาพนะครับ ว่าตรงไหนเป็นจุดเสี่ยงซึ่งเรามีข้อมูลอยู่แล้วครับที่เคย
อืม
เราเรียกว่าจุดเสี่ยงนะฮะ
อ๋อ พวกจุดที่มันมักจะเกิดบ่อย ๆ อย่างงี้ใช่ไหมครับ?
ใช่
ครับ
ก็ให้มีการปรับปรุงแก้ไขนะ
ครับ
แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยทางกระทรวงคมนาคมก็ได้ขอความร่วมมือ
ครับ
จาก ผู้ที่โทษนะไม่ใช่กระทรวงคมนาคม เราได้ขอความร่วมมือผู้รับจ้างก่อสร้างนะซ่อมถนนเนี่ยครับทั้งของ
ครับ
คมนาคมเองขององค์กรท้องถิ่นเองเนี่ยนะครับ
ครับ
ให้เร่งรัดผู้ดำเนินงานเนี่ยนะครับ
ครับ
ให้ เร่งดำเนินการก่อซ่อมบำรุงนะครับให้แล้วเสร็จนะครับหรือถ้าไม่เสร็จเนี่ยในช่วงเทศกาลก็ขอให้คืนผิวการจราจรนะครับเพื่อไม่ให้ผลกระทบแล้วก็ถ้ายังไม่เสร็จเนี่ย
อืม อ้อ ครับ อืม
คุณพื้นที่ที่ อาจจะล่อแหลมต่อการเกิดอุบัติเหตุก็ให้ทำเครื่องหมายสัญญาณป้ายนะสัญญาณไฟ
ครับ
ให้ชัดเจนนะครับโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่เดินทางและเป็นคนต่างถิ่นเนี่ยนะครับ
อา อ้อ เขาไม่คุ้นชิน
จะได้เห็น
ครับ
จะได้เห็น ป้ายเตือนที่ชัดเจนล่วงหน้านะครับ
ครับ
ที่เส้นถนนนะครับ
ครับ
ส่วนมาตรการที่สามเนี่ยเป็นมาตรการด้าน ลดปัจจัยเสี่ยงด้านยานพาหนะยานพาหนะคือรถ มอเตอร์ไซค์นะรถยนต์รถโดยสารทุกชนิดนะครับรถบรรทุกด้วยเนี่ยนะครับ
ครับ
ในปีเนี่ยถ้าใครได้ตามข่าวก็ อาจจะมีกรณีเกิดอุบัติเหตุรถโดยสารขนาดใหญ่เนี่ยนะครับหรือรถรถโดยสาร
ใช่ครับ
นำเที่ยวเนี่ยนะครับที่ไม่ได้ไม่ใช่รถประจำชนกับรถไฟครับเนี่ยเราก็พยายามนะโดยกรมขนส่งทางบกเนี่ยครับก็ได้ควบคุมดูแลรถโดยสารสาธารณะนะครับซึ่งปีนี้
อืม ครับ
จากที่เราประชุมเตรียมการเนี่ยคาดการณ์ว่าปริมาณผู้ที่จะใช้บริการรถโดยสารสาธารณะจะเพิ่มมากกว่าปีที่แล้วนะครับ
อ๋อ ครับ
ถ้ารถไม่เพียงพอเนี่ยในมาตรการของรถเสริมนะครับรถเสริมที่ไม่เป็นรถประจำทางเนี่ยก็จะต้องมีการควบคุมตรวจสอบสภาพนะครับให้เป็นตามระเบียบกฎหมายแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย
ครับ ครับ อืม
ในรถบรรทุกเนี่ยนะทางกรมขนส่งทางบกก็ได้ขอความร่วมมือทางผู้ประกอบการเนี่ยว่าในช่วงเนี้ยขอให้
ครับ
หยุดประกอบกิจการการขนส่งนะหลีกเลี่ยงการใช้รถบรรทุก
อื
นะในบางการ
ม
นะครับในบางกิจการในช่วงเทศกาลปีใหม่เพื่อลด ปริมาณรถนะครับและรถใหญ่เนี่ยที่จะอยู่ตามเส้นทางนะครับนะ
ครับ
ส่วนมาตรการที่สี่เนี่ยเป็น หัวใจสำคัญที่สุดเลยครับ
ครับ
คือด้านผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับนะ
อืม ตัวคน ครับ
เพราะว่า ถนนดีนะครับยานพาหนะดีครับ
ครับ
คนขับเนี่ยถ้าดีด้วยเนี่ยความปลอดภัยจะสูง
อ้อ ครับ
มาตรการด้านของคนขับเนี่ยที่สำคัญที่สุดคือการปฏิบัติ ตามกฎหมายการจราจรนะเราพบว่าในทุกเทศกาลและในตลอดปีเนี่ย
ครับ อืม ครับ
พฤติกรรมที่นำไปสู่การเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเราเรียกว่าพฤติกรรมเสี่ยงเนี่ย
ครับ
นะก็คือหนึ่งขับรถเร็ว
อืม
เร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ครับ
นะฮะ
อันนี้อันดับ หนึ่งเลย
อันที่สองเนี่ย การขับขี่โดยไม่สวม ถ้ามอเตอร์ไซค์นะครับไม่สวมหมวกนิรภัยถ้ารถยนต์ก็
อ๋อ
เข็มขัดนิรภัยนะฮะ
ครับ
และประการที่สามก็คือขับขี่ในขณะมึนเมาก็คือ
อ๋อ
ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะในปีนี้ก็คุมเข้มนะครับว่าในตั้งแต่ต้นทางนะครับในสถานที่จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยก็ขอให้ปฏิบัติตามกฎหมายไม่จำหน่ายกับกลุ่มที่
ครับ ครับ
มีอายุต่ำกว่า ยี่สิบ นะครับซึ่งเราก็พบเช่นเดียวกันว่ากลุ่มที่อายุตั้งแต่ สิบห้า ขึ้นไปเนี่ยถึงยี่สิบ
ครับ
กว่าเนี่ยเป็นกลุ่มที่
ครับ
เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งและมีการเสียชีวิตโดยเฉพาะยานพาหนะมอเตอร์ไซค์นะครับ
อืม อ๋อ ครับ กำลังวัยรุ่นช่วงนั้น ครับ
แล้วก็เพิ่มมาตรการในการตรวจวัดระดับ แอลกอฮอล์ในเลือดนะครับกรณีถ้าเป็น ผู้ที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ย
ครับ
เกิดอุบัติเหตุครับแล้วเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาลเนี่ยก็จะมีการตรวจ
ครับ
เลือดเพื่อจะตรวจปริมาณแอลกอฮอล์ในในกระแสเลือดว่าเกินไหมซึ่งกำหนดไว้อยู่ที่
ในเลือด ครับ
ยี่สิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับนะก็ถ้าถ้าเกินเนี่ยก็จะต้อง
อื ม
ทาง ตลนะครับก็จะดำเนินการในเรื่องการสืบสวนขยายผลนะ
ครับ ก็จะเป็นหน้าที่ตำรวจต่อไป
ว่า
ครับ
ว่าว่าผู้เด็กที่อายุต่ำกว่า ยี่สิบ เนี่ยนะได้ได้เอ่อได้รับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจากที่ไหน
อืม มาจากไหน อา ทำไมใครขายให้ผิดกฎหมายนะครับ
ครับ สุดสุดมาตรการสุดท้ายเนี่ย
ครับ
เอ่อเป็นมาตรการที่ หลังจากที่เกิดอุบัติเหตุแล้วนะครับ
อืม ครับ
การช่วยเหลือหลังเกิดอุบัติเหตุซึ่งตรงนี้เป็นส่วนสำคัญเพราะว่าจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ย นะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วได้รับการปฐมพยาบาลหรือการช่วยเหลือทางการแพทย์เนี่ย
ครับ
ที่ทันเวลาหรือมีการนำส่งไปยังสถานพยาบาลหรือโรงพยาบาลเนี่ย
ครับ
ได้รวดเร็วนะ ก็จะช่วยลด การเสียชีวิตอัตราการเสียชีวิตลงได้นะครับอันนี้เราก็เน้นในเรื่องความพร้อมของโรงพยาบาลของแพทย์พยาบาลและก็คือหน่วยการหน่วยการแพทย์ฉุกเฉินนะครับ
อืม ครับ อา ครับ
เฉินเนี่ยครับ
อืม
เพื่อให้สามารถเข้าถึงจุดที่เกิดเหตุได้เร็วที่สุดและก็นำส่งโรงพยาบาลได้เร็วที่สุดนะครับ
อืม